สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนครแดงโปรโมชั่นพามาที่แม่น้ำปัตตานีเช่นเก่าเช่นเดิมครับ ตอนเย็นๆครับ ที่แม่น้ำปัตตานี ครับก็จะมีเรือประมงเยอะแยะไปหมดนะครับเรือประมงเรือสินค้าจอดที่ท่าเรือ นะครับ เป็นเรือประมงที่รอ ไปหาปลาในรอบต่อไปนะครับ เพิ่งกลับมา ขายปลาเรียบร้อยก็มาซ่อมเรือนะครับ ซ่อมเรือ ซ่อมอวนเตรียมออกในรอบต่อไปครับ ที่เห็นอยู่กลางลำแม่น้ำนั่นก็คือเรือประมงนะครับ เรือโยงกำลัง ดำเนินการ จัดให้เข้าที่เข้าทางในท่าเทียบเรือนะครับท่านผู้ชมครับ ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ แม่น้ำ ตื้นนะครับน้ำทะเลไม่หนุนนะครับ ก็เลยต้อง โยงกันลากกันดึงกัน ดันกันนะครับเพื่อให้เข้าที่ให้ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเรือ ประมงชายฝั่งนะครับที่กลับจากหาปลานะครับชายฝั่ง นี่คือบรรยากาศ แม่น้ำปัตตานีช่วงเย็นๆนะครับ ก็จะเป็นวิถีชีวิต ของเรือประมงทั้งเรือประมงขนาดใหญ่ขนาดกลาง เรือหางยาวซึ่งเป็นเรือประมงชายฝั่ง หรือประมงพื้นบ้านนะครับ ก็หากินกันไปนะครับ ตามต้นทุนของตัวเองที่มีอยู่นะครับ เรือลำนั้นใช้เรือ โยงดันถึง2ลำนะครับ เนื่องจากน้ำทะเลน้ำแม่น้ำปัตตานีน่าจะตื้น ข้างล่างเป็นโคลนนะครับต้องดันโคลนเข้าไปให้ได้นะครับ ดันเข้าโคลนให้ได้เพื่อจะเข้าท่าเทียบเรือให้เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ